ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นพิธีสำคัญของพวกเราชาวสถาบันพระปกเกล้าทุกคนนะคะนั่นก็คือพิธีมุทิตาจิตค่ะตัง
ครับก็ถือว่าเป็นอีกพิธีหนึ่ง ที่มีความสำคัญ มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อจิตใจของนักศึกษาสถาบันพระปกเกล้า พิธีมุพิธีมุทิตาจิตเนี่ยนะครับเป็นพิธีที่เราจัดขึ้น เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตากับครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนพวกเรามา และในปีนี้ก็เช่นเคย เราได้รับวงดนตรีได้รับเกียรติจากวงดนตรีไทยจากชมรมดนตรีไทยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชื่อวงมโหรี นำวงโดยอาจารย์ธีรพรยินเจริญ มาบรรเลงเพลงปาเจียราให้กับพวกเรากันอีกครั้งครับ
ค่ะในช่วงเวลานี้นะคะดิฉันจะขอกราบเรียนเชิญคณาจารย์ขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะคะแสดงถึงมุทิตาจิตค่ะก็จะเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับพวกเรานะคะและขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะดรทิติมาหล่อพิพัฒน์แล้วก็ท่านเลขาธิการสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าท่านอรรถยุทธลียวนิชด้านหน้าเวทีนะคะเพื่อที่จะเชิญพานพุ่มแล้วก็พานดอกไม้ค่ะรวมทั้งขอเชิญตัวแทนของหลักสูตรต่างๆและคณะกรรมการบริหารสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าในการนำพวงมาลัยขึ้นแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อคณาจารย์บนเวทีด้วยนะคะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญคณาจารย์ขึ้นบนเวทีตามรายนามดังนี้นะคะ ท่านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานคณะที่ปรึกษาสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าค่ะ
ศาสตราจารย์พิเศษนรนิตเศรษฐบุตร กรรมการสภาสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิและอดีตเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า
อาจารย์วิทยวัฒน์ชัยภาคภูมิเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า
ดรถวินวดีบุรีกุล รองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า
รองศาสตราจารย์ดรอิสระเสรีวัฒนาวุฒิรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า
รองศาสตราจารย์ดรมานิตจุมปากรรมการสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิ
รองศาสตราจารย์ดรชมพูนุชโกศลากรเพิ่มพูนพิวัฒน์ผู้อำนวยการหลักสูตรปสส
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปนรสมาลากุลณอยุธยา ผู้อำนวยการหลักสูตรปรม
และอาจารย์สุพนัทเพิ่มพูนวิวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลค่ะ
ครับและผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนสถาบันพระปกเกล้านั้นพร้อมนะครับ ก็ ขอความกรุณาทุกท่านยืนขึ้นในท่าสำรวม เพื่อที่เรานั้นจะได้ทำพิธี ในช่วงต่อไปนี้ครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญยิ่ง ขอให้ทุกคนตั้งสมาธิและตั้งจิตมุ่งมั่น เพื่อที่เรานั้นจะได้แสดงมุทิตาจิต ขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆท่าน ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับพวกเรา ทำให้พวกเรานั้นมีหน้าที่การงาน มีวุฒิภาวะ และสติปัญญาในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติหน้าที่ในด้านต่างๆมากขึ้นครับ
พี่ๆน้องๆชาวสถาบันพระปกเกล้าคะ ขอให้ทุกท่านทำสมาธินะคะ ทำใจให้สงบ ทำใจให้นิ่งค่ะ พร้อมกับส่งพลังการแสดงมุทิตาจิตไปถึงคณาจารย์ทุกท่านนะคะ ถ้าทุกท่านในห้องนี้พร้อมแล้ว เราจะเริ่มพิธีมุทิตาจิตณบัดนี้ค่ะ
ครับ
ห้ากันยามาบรรจบคำรบสมัย ร้อยรวมใจจัดงานการสังสรรค์ วันคล้ายวันสถาปนาสถาบัน พระปกเกล้าเรารักมั่นสามัคคี กราบอาจารย์สารสัมพันธ์ฉันพี่น้อง ทั้งมวลมิตรจิตปรองดองครองศักดิ์ศรี สถาบันสง่างามด้วยความดี เกียรติทวีเคียงคู่ฟ้าสถาวร
กันยามาบรรจบคำรบสมัย ร้อยรวมใจจัดงานการสั่งสรรค์วันคล้ายวันสถาปนาสถาบันพระปกเกล้าเรารักมันสามัคคีกราบอาจารย์สารสัมพันธ์ฉันพี่น้อง ทั้งมวลมิตรจิตปรองด งครองศักดิ์ศรี สถาบันสง่างามด้วยความดี เกียรติ ทวี เคียงคู่ฟ้า สถา วร
ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพ คณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโย ชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นะมามิหัง
เรียนรุ่นพี่เหรอ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบ
อันนี้เขาไงเนี่ยเรื่องโบราณเขาเรียนเหรอพี่
ชั่ว ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่ สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครโนใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครโนใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
ค่ะก็
ครับ
พิธีก็เสร็จสิ้นลงไปด้วยความซาบซึ้งหัวใจนะคะ